คำพูดของแม่ มึงจะทำยังไงก็ได้เพื่อได้เงินมาช่วยเหลือครอบครัว สาวตัดสินใจทำงานบาร์มาห้าปีเพราะเลือกเงินเลือกคู่ไม่ได้กลัวมีไม่พอให้กับพ่อแม่ อี พี สอง พี่น้องขามาวิเคราะห์กันหน่อยในวิดีโอนี้นะคะความรู้สึกตอนนี้มาเจอหนุ่มเนาะมีความรู้สึกว่ารักและก็สบายใจแล้วคิดถึงชีวิตตัวเองขึ้นมาว่าตอนนี้ นะห้าปีผ่านมา เงินที่หา ทำงานบาร์อ่ะก็ขายตัวนี่แหละงานคือเงินเงินคือคุณค่าของผู้หญิงอ่าที่ได้ชื่อว่าเป็นเสาหลักครอบครัวที่ครอบครัวนะคะที่คำว่าแม่หัวอกคนเป็นแม่ no สน no care ว่าคุณจะหาเงินมาได้ในแบบไหนขอเพียงให้ได้เงินเข้ามาจุนเจือในครอบครัวหรือปัญหาของตัวเอง ผัวก็เมาพ่อก็เมานะฮะดื่มเล่นเนาะเมียอ่าลูกสาวหาเงินนะส่งส่งส่งอ่าไม่หยุด มันเป็นการถมกิเลสมันเป็นการสร้างกรรมให้ทั้งเขาและก็มาถมกลับให้กับเราและสุดท้ายเราไม่เหลืออะไร นะยายจ๋าขอฝากสาวตัดสินใจรักตัวเองเถอะ ถูกไหมทุกคนวิดีโอเมื่อเช้านะฮะอืมทุกคนในคอมเมนต์เข้ามาหลายแง่มุมนะคะเอาก็ให้เขาเองอ่ะถูกเพราะความรักไงพ่อแม่ไงนะคะเออ พ่อแม่ไงนะคะ อืมในหัวใจแต่ความรู้สึกณถึงณขณะเวลาหนึ่งจะทำงานอยู่ตรงนั้นเพื่อหาแค่เงินนะจุนเจือคนอื่นจนสภาพชีวิตหรือร่างกายเราไม่ไหวจนสุดท้ายเราแก่ไม่มีคนเอาเราหรอ นี่คือปัจจัยยายจ๋าถามเจ้าของเรื่องนะคะอันนี้คือเขียนคอมเมนต์ไปเลยเนาะหนูก็คิดอยู่ตอนนี้หนูคิดมากเลยเพราะว่าฟังวิดีโอของทุกๆคนเนาะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราสร้างมันไม่เป็นของเราอันนี้รู้เลยห้าปีมันไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นการเลยนะคะก็คือแค่ใช้หนี้ทวมหนี้ใช้หนี้ส่งน้องแม่กินลูกก็ไม่มี อ่าสรุปเออะไรก็ยังไม่ได้เลยนะคะก็คือใช้จ่ายกันอย่างสบายงานไม่ทำเนาะ อ่าในหัวใจของครอบครัว นี่ก็คือสิ่งจุดเริ่มต้นห้าปียังไม่ทันได้ผัวฝรั่งเป็นตัวตนการทำงานบาร์อืมเพื่อที่จะหาเงินนะถ้าเราอยู่เพราะเรายังไม่เจอคนที่เรารู้สึกว่าเรารักหรือว่าไปกับเขาได้โอเคนะสำหรับมุมมองยายจ๋าเพราะนั่นเป็นจุดหาคู่ชีวิตหาอนาคตแล้วก็อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละก็คือหาเงิน พื้นฐานขั้นต้นความคิดก็คือช่วยเหลือครอบครัวอยู่แล้ว แต่ถ้าห้าปีผ่านไปอ่ะเรามีผู้ชายผ่านเข้ามา เราพูดคุยอ่าแล้วเราไม่ได้ดังที่ เคยให้กับพ่อแม่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งให้เท่าไหร่ส่งให้ได้เท่าไหร่ส่งได้เท่าไหร่ส่ง เราต้องยอมอยู่ตรงนั้นอีกนานแค่ไหนถามตัวเองสาวถามตัวเองนะกี่คนละที่พลาดในความรู้สึก เพราะว่าเอ้ยไม่คุ้มกลัวไปแล้วไม่คุ้มนะฮะอ่าเพราะเดี๋ยวจะไม่มีเงินช่วยเหลือครอบครัวมันจะเกิดปัญหานะนั่นคือเราตั้งทิฏฐิตั้งปัญหาว่าเราจะแบกปัญหานั้นนะเออไปอีก อย่าหวังว่ามันจะเคลียร์ได้ยิ่งมากนะยิ่งเรามีความสามารถให้มากเท่าไหร่วันหนึ่งเราถอยลง มันจะยาก แต่ พอถึงวันนี้ได้สติมองแล้วเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะฉันเริ่มหมดแรงแล้วนะฉันต้องการออกมามีคู่ชีวิตที่เขาพร้อมที่จะดูแลเราหรือเสริมให้พ่อแม่เล็กน้อยนะคะในส่วนที่เขาไหว เราก็ควรเลือก จะเอาชีวิตมานั่งคิดว่าเราต้องอยู่ตรงนี้เราต้องหาผัวฝรั่งที่รวยนะให้เราได้ทุกอย่างและตลอดไปคิดได้ แต่จะทำได้ไหมและเราจะหาเจอไหมบุญวาสนาเรานะและฝรั่งรวยนะจะมีสักกี่คนนะเออแรกๆเขาอาจจะรักเราและพุ่มให้เราเต็มที่และจะให้เราอืมอุ้มครอบครัวนะพี่น้องพ่อแม่ทั้งตระกูลไปจนตลอดชีพ อย่าหวัง นะคะ มันวัดอยู่ที่บุญวาสนาจริงๆอ่านับห้าปีเนี่ยเรารู้เลยเราเจอผู้ชายมาแบบไหนสารพัดความเจ็บความทรมานความต้องทนแลกด้วยเงินอ่ะไปให้เขาเนี่ย เขาเคยเห็นอกเห็นใจไหม อ่าเพียงแค่พูดหาเอารวยๆถ้าไม่รวยไม่ต้องเอาเป็นผัวมึงทำงานอยู่ตรงนั้นมึงมีสิทธิ์เลือก เออมึงทำยังไงก็ได้ที่มีเงินไหลเข้าบ้านคำนี้มันเจ็บและจุกนะ อ่า การที่ให้กำลังใจลูกนะคะการที่ทำให้ลูกสงสารเนาะในการไม่พูดแล้วเห็นอกเห็นใจลูกมันจะมีความสุขที่จะเต็มใจทุ่มเทให้กับพ่อแม่แต่สิ่งที่พ่อแม่จูนใจมันจี๊ดเจ็บอยู่ในหัวใจบางคนน่ะรักพ่อรักแม่มากเออ เราเกิดมาเพื่อใช้กรรม เราจะรับกรรมนั้นอืมเราจะทำไป ตราบเท่าชีวิตที่เราทำได้อ่ะชีวิตของเขาคิดแบบนี้ ลูกเราก็ไม่มีเราจะทำเพื่อใครอ่ะ นอกจากตัวเขาโอ้โหฟังคำพูดของลูกสาวเจ้านี้ นะ ตุยไปก็เอาไปไม่ได้แต่ไอ้ประเภทที่ยังไม่ตุยไอ้ดิ้นล่านล่านทำงานไม่ได้หยุดไม่อยู่นะมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะกับการหาเงินในเรื่องนี้เนาะอ่าเพื่อที่จะไปจุนเจือคนที่ไม่รู้คุณค่าของคำว่าเงินกลัวจะเหนื่อยกลัวจะยากขนาดไหนได้มาอืมแล้วไปแบบนั้น คิดดูนะหัวใจ หลายคนบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรมาในแบบรูปพ่อลูกแม่นะนะรูปลูกหรืออะไรหลายๆอย่างมันก็จริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราจะ ปล่อยวางเนาะคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วแล้วถอยหลังมารักตัวเองบ้างใจดีกับตัวเองบ้างเนี่ยไม่ผิดหรอกนะถ้ายิ่งทำไปในวันข้างหน้าแล้วเอาคำพูดของเขามาเป็นที่ตั้งทั้งๆที่ตัวเองทำไม่ได้มันรีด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 เลือดตัวเรา แล้วเรามีความสุขเหรอไม่มี เรามีแต่ทุกข์ เรามีแต่ทุกข์เรามีแต่ความเจ็บปวด อ่าทั้งๆที่เราเป็นผู้หยิบยื่นให้แต่เราอยู่ตกอยู่ในนรก ตกอยู่ในความทุกข์แรงกดดันคำพูดของแม่ นะฮะที่ย้ำเสมอ มันปลาบปลื้มปิติเหรอที่จะดิ้นรนสู้ไปแบบนั้น นะหนึ่งสองสามบวกลบคูณหารชีวิตเราก็มีคุณค่าในเมื่อมีคนคนหนึ่งคือฝรั่งนะผู้ชายคนหนึ่งเบลเยียมเนี่ยที่เข้ามาชอบอืมและเขาก็บอกว่าฉันช่วยได้แค่นี้ เธอไปอยู่โน่นก็มีโอกาสได้ทำงานอันนี้คือมุมหนึ่งนะ support เขาก็ support เราก่อนอ่ะถ้าเรามองแล้วอ่าระหว่างที่เราเคยเจอกันแล้วอยู่ด้วยกันไปด้วยกันได้เราควรเลือกชีวิตของเราไหมกลัวกลัวในใจว่ามาแล้วไปไม่รอด อ่าความกลัวนี้ไม่ผิด แต่ถ้าชีวิตเนี่ยไม่คิดจะก้าวข้ามความกลัว เราก็จะไม่เห็น ชีวิต ครอบครัวของตัวเองเลย เราก็จะกลายเป็นคนนั่งอยู่ตรงนั้นหาเงินเพียงฝ่ายเดียวนะเพื่อเงินอ่าทั้งๆที่เงินนั้นไม่ได้เก็บกำไว้ให้กับตัวเองเลย โอ้ยมันเจ็บปวดแด้ ไม่มีใครการันตีได้ว่าเราเลือกแต่งงานกับคนหนึ่งอ่านะว่าคนเนี้ยเขาจะรักเราหรืออยู่กับเราตลอดไป แต่เรากล้าพูดได้เต็มปากนะคะก่อนที่จะแต่งงานฉันเจอแบบนี้แบบนี้อ่ะโอเคถ้าเธอให้ฉันได้ในแบบนี้ไม่ต้องมากมายและความสบายใจเข้ากันเราก็เสนอได้เท่ากับที่เขา ตอบกลับมาแบบเคลียร์เคลียร์ นะหลังจากนั้นเราก็มาสร้างมูลค่าเพิ่มเอานะในตัวเองในต่างแดนยายจ๋ามองแบบนั้นนะอันนี้ก็เป็นสิทธิของเจ้าของเรื่องนะคะว่าจะเลือกเดินหรือจะเลือกอยู่ตรงนั้นหรือแม้จะอยู่ตรงนั้นไอ้เรื่องการดูแลครอบครัว เงินทองที่เราหาเนี่ย เริ่มนับจากวันนี้เก็บกำแบ่งส่วน ให้กับตัวเองได้แล้วยังไม่มีผัวเป็นตัวตนเข้าใจนะเออแต่ทำงานมาห้าปีเรายังไม่มีอะไรเลยแม้แต่เงินในบัญชีตัวเองเนี่ยถึงแสนเนี่ยอันเนี้ยต้องวิเคราะห์ตัวเองให้หนักเลย เพราะไม่มีวันเลยนะถอยหลังไม่ได้เงินไม่มีก็กลับบ้านไม่ได้นะฮะเขาคอยในสมองของคนทางบ้านคำว่าพ่อและแม่มีแค่เงินเงินเงินแล้วก็รอเงิน ลูกสาวที่ทำงานบาร์แต่เพียงผู้เดียว เนาะมันเศร้าอ่ะ จุกมากเลยนะอือไม่คิดไม่ฝันโอ้โหมีแต่เคสหนักๆแต่ก็ฝากบอกแม่ๆทุกคนนะคะไม่ใช่ทุกคน เนาะเป็นบางครอบครัว แต่ส่วนมากก็เห็นเยอะมากในแบบนี้เจ็บปวดแทน ยายจ๋าถึงย้ำว่าเออเรายังโชคดีเนาะ แล้วก็บอกเลยว่าเราก็ไม่ใช่เป็นคนใจดีอืมอันไหนได้เราตอบ ได้อันไหนไม่ยายจ๋ากล้าปฏิเสธยายจ๋าถึงอยู่ได้ กับครอบครัวทุกคนด้วยการทะเลาะอยู่ด้วยกันยังมีกันและกันโต้ตอบแก้ไขช่วยเป็นอย่างๆอันไหนไม่ไหวเราต้องปล่อยนะลองพินิจพิจารณาอย่าใจดีจนเกินไปนะคะกับคนอื่นเนาะถอยหลังมาใจดีและรักตัวเองบ้างจริงๆเราไม่ใช่เครื่องยนต์ เรามีหัวใจ เรามีเลือดเนื้อเราแก่ลงทุกวัน เออเราทำอยู่ตรงเนี้ยทุกๆวันเนี้ย เพื่อที่จะให้คนอื่นแต่สภาพเราแย่ลงแย่ลงอ่ะยามแย่แม้แต่ซาก ก็จะไม่มีใครเอาขอฝากย้ำใครจะเอาเพราะเขาถามเอาแต่เงินแม่อันบอพี่น้องบอลสุน <laughs> ไปไปไป